สวัสดีพี่น้องคะ ยายกิน ใส่ปุ๋ยอ้อย พ้อบักโมเหี่ยสองหน่วย สิเอามาตำ ตาพองลาวมักตำกินกับข้าว เบิ่งมันสิแดงบ่ ตำสู่ตาพอง อู้ คือกรอบดีแท้ ฟังเสียง ฟังเสียงพี่น้อง ฟังเสียง โอ้โห พอตำดีๆ พี่น้อง กินตำบักโมนำกันเด้อ กินตำบักโมนำกันเด้อพี่น้องค่ะ เคยกินบ่ตำบักโม ตาพองลาวตำกินกับข้าว ตำพริกก่อน ตำใส่ส้ม ใส่หมากนาว โอ้โห ขูดก่อน ขูดเอาจั่งซี้พี่น้อง ตำบักแตงโม สมัยโบราณแต่พ่อพาเฮ็ดแต่กี้ ตำแล้วก็ใส่กระโปะ นำนาบ่ใส่ถ้วยเด้ ใส่กระโปะ ตำเบิดนี่ล่ะ ให้เทียมันแซ่บ ซิมเบิ่งก่อนว่าหวานบ่ หลายโพด หวานเลยจ้ะหนู กินตำบักโมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้า เนี่ยออกจากครกแล้ว บักนาวใส่ไว้ ตำส้มแตงโมจ้า เคยกินบ่พี่น้อง นัวใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่เบิดห่อเลย มันเหลือหน่อย <laughs> มันเหลือน้อยก็ใส่หมด น้ำปลาร้า ง่ายๆ เมนูง่ายๆ พี่น้องค่ะ กินกับข้าวแซ่บคือหยังนี่เด้อ ตาพองมักกินเด้อ ตำแตงโม ตำมะแลงแตงโม ซิมก่อน แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ มาเด้อค่ะเด้อ มาเด้อ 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 แซ่บขนาด กินข้าวกับแตงโม ตำแตงโม จะข้ามก่อน แซ่บพี่น้อง แซ่บ มาจ้า มา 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 กินนำกัน สวัสดีค่ะ